เคล็ดลับและสาระน่ารู้เกี่ยวกับพืชผักผลไม้ สมุนไพรไทย มีสรรพคุณทางยา คุณค่าและประโยชน์มากมายต่อสุขภาพกับ Teacher Mom Channel สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Teacher Mom Channel วันนี้นำเครื่องดื่มสุขภาพที่กำลังมาแรงในปี 2021 มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เทรนด์เครื่องดื่มบำรุงร่างกาย กลายเป็นกระแสนิยมของคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพมาหลายปีแล้ว ยิ่งการมาของโควิด -19 ทำให้คนหันมาจริงจังกับการรับประทานอาหาร รวมถึงเครื่องดื่มต่างๆ มากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น หยุดบริโภคเครื่องดื่มที่เป็นตัวการทำลายสุขภาพกันมากขึ้นอีกด้วย และวันนี้เราได้รวบรวมสารพัดเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่มีประโยชน์มาแนะนำกัน ดื่มแล้วสดชื่น แถมยังได้คุณประโยชน์มากมาย ดีต่อสุขภาพ จะมีเมนูอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เครื่องดื่มชนิดแรก น้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบเครื่องดื่มสมุนไพรที่ทำให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่า เต็มไปด้วยคุณประโยชน์ มีส่วนช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกาย ให้ดึงไขมันออกมาใช้งานเร็วขึ้น มีกรดซิตริกที่ทำให้ร่างกายมีความสดชื่น แถมช่วยคลายร้อนได้ดี กระตุ้นการขับปัสสาวะ และลดความดันได้ดี โดยไม่มีผลข้างเคียง เครื่องดื่มชนิดที่ 2 น้ำเก๊กฮวย กลิ่นหอมสดชื่นรสอร่อย ดื่มง่ายมีส่วนช่วยในการดับพิษร้อน และสามารถแก้อาการร้อนใน ช่วยขยายหลอดเลือดแดงใหญ่ ป้องกันโรคหัวใจ หรือภาวะผิดปกติของหลอดเลือด กระตุ้นระบบย่อยอาหาร มีฤทธิ์เป็นยาดีท็อกซ์จึงสามารถขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดี เครื่องดื่มชนิดที่ 3 น้ำส้ม น้ำส้มเป็นน้ำผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามินซี เหมาะกับผู้ที่ต้องการให้ร่างกายแข็งแรงและสดชื่น มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยสร้างคอลลาเจน ช่วยในการชะลอวัย ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันการเกิดโรคต้อกระจก ช่วยทำให้ผิวสุขภาพดี เปล่งปลั่งสดใส ไม่แห้งกร้าน หารับประทานได้ง่าย เครื่องดื่มชนิดที่ 4 ช็อกโกแลตร้อน เครื่องดื่มที่ช่วยในเรื่องการลดระดับความดันโลหิตลงได้ ซึ่งเป็นผลต่อการรักษาฟื้นฟูอาการในผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง ช่วยให้สมองสุขภาพดี อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวแข็งแรง ทั้งนี้ทั้งนั้นควรรับประทานดาร์กช็อกโกแลตจะดีที่สุดค่ะ เครื่องดื่มชนิดที่ 5 น้ำตะไคร้ ประโยชน์ของน้ำตะไคร้ก็มีมากมาย ช่วยในการบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนในผู้หญิงวัยทอง บำรุงสมอง และเสริมสร้างความจำให้ดียิ่งขึ้น กระตุ้นให้หลับง่าย แก้ปัญหาสำหรับคนที่นอนไม่หลับ บรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน แก้วิงเวียนศีรษะได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องดื่มชนิดที่ 6 น้ำเสาวรส น้ำเสาวรสมีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน แถมมากไปด้วยประโยชน์อุดมไปด้วยวิตามิน A ที่จะช่วยบำรุงสายตาและป้องกันโรคเกี่ยวกับดวงตาได้ดี เหมาะกับคนที่ต้องเพ่งสายตามากเป็นพิเศษ หรือคนที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นประจำ มีสารแคโรทีนอยด์ช่วยบำรุงผิวพรรณ เมื่อดื่มก่อนนอนประมาณ 1 ชั่วโมง จะทำให้นอนหลับสบายยิ่งขึ้น เครื่องดื่มชนิดที่ 7 นมไขมันต่ำ เป็นที่รู้จักกันดีว่านมเป็นแหล่งรวมสารอาหารที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม โปรตีน วิตามินต่างๆ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ที่สำคัญไม่ทำให้อ้วนด้วย เครื่องดื่มชนิดที่ 8 น้ำอัญชันมะนาว น้ำอัญชันมะนาว รสชาติเปรี้ยวหวานชื่นใจ มากไปด้วยประโยชน์ ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันโรคตาต้อกระจก ประสาทตาเสื่อม ป้องกันการไหลเวียนโลหิต เผาผลาญไขมันได้ดี พร้อมลดคอเลสเตอรอลได้ดี ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง เครื่องดื่มชนิดที่ 9 น้ำขิง น้ำขิงจัดเป็นน้ำสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายๆด้าน อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ แถมยังมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และเส้นใยจำนวนมากอีกด้วย ขิงจัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะชั้นดี มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเป็นจำนวนมาก ช่วยชะลอวัย ช่วยลดความอ้วน ลดระดับไขมัน คอเลสเตอรอล ด้วยการดูดซับคอเลสเตอรอลจากลำไส้แล้วปล่อยให้ร่างกายกำจัดออกทางอุจจาระ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้านอื่นๆอีกมากมาย เครื่องดื่มชนิดที่ 10 น้ำดอกคำฝอย น้ำดอกคำฝอยเป็นเครื่องดื่มที่ให้ความรู้สึกสดชื่นและบำรุงร่างกาย บรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือน แก้ปัญหาเลือดลมและประจำเดือนมาไม่ปกติ มีส่วนช่วยในการลดไขมัน จึงสามารถดื่มลดน้ำหนักและลดความอ้วนได้ บำรุงหัวใจให้แข็งแรง และควบคุมระดับความดันโลหิตให้คงที่ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ 10 เครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ดื่มเพื่อดับกระหาย และทำให้ร่างกายสดชื่น แถมยังมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย อย่าลืมไปหามาดื่มกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ